CRV G สี่ นะครับ คันนี้ติดชุดตะขอลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับผมเราดูอุปกรณ์นะครับ ตัวชุดอุปกรณ์นะครับ จะมีตัวหัวบอลขนาด ห้าสิบ มิลนะครับ เป็นหัวบอลขนาดมาตรฐานนะครับผม ตัวนี้นะครับจะใส่เข้ามาในกระบอก receiver นะครับ อ่า แล้วด้านล่างก็จะมีตัวตับเกลียวนะครับ คอยล็อกกับตัว pin lock นะครับ ตัวตับเกลียวจะทำหน้าที่ไม่ให้หัวบอลคลอนนะครับเวลาเราลากหรือบรรทุกนะครับผม ตัวนี้จะยึดแน่นกับตัวรถนะครับ ส่วนตัวด้านล่างนะครับ จะมีตัวปลั๊กไฟนะครับผม เป็นปลั๊กไฟขนาด เจ็ด pin นะครับ เชื่อมต่อสัญญาณไฟเบรก ไฟหรี่ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพาหมาไฟสองป้ายนะครับ ตัวอุปกรณ์เป็นงานตรงรุ่นนะครับผม ตัวแชสซีรถอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องตัดหรือเจาะนะครับผม ตัวหัวบอลตัวนี้ถ้าเราไม่ใช้เราสามารถถอดเก็บได้นะครับผม และตัวส่วนของกระบอก receiver จะอยู่ข้างใต้ตัว skirt นะครับ ไม่ได้ยื่นโผล่มาข้างนอกนะครับผม โอเคครับสำหรับ Honda CRV G สี่ นะครับ ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับ